นี่หลวบตัวมาแล้วครับก็ไม่รู้ฮะก็เป็นอะไรก็เป็นเถอะคือจริงๆผมเนี่ยมาเป็นผู้อำวยกับเพราะภาพยนตร์เรื่องฉลุยของพี่อังเคลเวอร์ชันแรกเลยนะเวอร์ชันพี่เอ็มกับพี่บิลลี่ผมรู้สึกว่าผมทำให้ผมอยากอยากทำหนังจากพี่อังเคลเลยถัดจากพี่อังเคลเนี่ยยุคหลังเนี่ยก็นี่เลยพี่แฉะผมดูเรื่องน้ําน้ําผี่น้องผมตลกมากเลยเลยอยากจะมีสักครั้งเชิญพี่แฉะมาร่วมร่วมงานกันนะครับมีช่วยพี่แฉะช่วยขายของนะครับ พี่ให้เขารับบทเป็นอะไรครับพี่แฉรับบทเป็นหมออันนี้เป็นหมอจีนอันนี้เป็นหมอไทยแล้วก็เช่นเดิมมารักษาการป่วยไข้ของพวกตัวละครเอกของผมด้านหลังนี่แหละครับแล้วต้องคิดอะไรมาบ้างไม่ไไม่มีไม่มีไม่ไม่ไม่เจอกันคิวยากมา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 คนละคิวกันคิวไม่ได้คิวไม่ได้จิงไม่ได้ไม่ว่างฮะ ทำอะไรอยู่ทำอะไรอยู่ไม่บ้างช่วงนี้สตาล์วอร์เขายังถ่ายมึงไทยเพิ่เข้าฉากไม่กอนหลายหลายคนหลายหลายคนอาจจะไม่ทันเรื่องสตาล์วอรนะครับพู่กับผมดูหนังฝรั่งล่าสุดก็เรื่องสตาล์วอรครับใช่ล่าสุดเลยครับเพิ่งเข้าลงก็โอเคเนาะนะของของพี่แฉของพี่แฉนี่ก็เราเคยผลงานพี่แฉมาในหนังตลกหลายๆเรื่องนะครับเรื่องนี้ก็เลยขออนุญาตให้พี่แฉเนี่ยมามาร่วมแจมด้วยในภาพยนตร์เรื่องนี้ครับอ้าวชื่อนี้ไม่เห็นตรงตามที่ตอนนั้นคุยอ่ะ ชื่อแสนแสนสนั่นพันน้ำแฉะนี่หรอเอาไปอยูนเรื่องนี้นะครับชือเรื่องแสนสนั่นพันสันสู้แสนแสนคือพระเอกนะครับนิสันสนั่นนี่คืออาจารย์หนึ่งในอาจารย์นะครับส่วนพันพันในชัยพันสันสู้ตอนนี้คุณนี้คุณกระสู้นะครับกระสู้เพราะฉะนั้นแสนสนั่นพันสันสู้เนี่ยก็คือเรื่องของนักมวยกับอาจารย์กลุ่มหนึ่งที่เป็นพวกตกอับเป็นพวกเป็นพวกเขาเรียกอะไรอะ เป็นพวกอันเดอร์ด็อกแล้วกันนะครับเขาเรียกเป็นมวยรองเป็นพวกมวยรองแต่ว่าพยายามจะไต่เต้ากลับคืนมาสู่ความยิ่งใหญ่ครั้งหนึ่งนะครับเป็นความฝันของคนกลุ่มเล็กๆกลุ่มนึงครับพี่ไปรับเรื่องนี้ก็ถูกต้องเลยนะใช่ใช่มามาดูว่าเขาพุ่งกลับทั้งทำไงบ้างพูดไงบ้างเนี่ยเฮ้ยเราทำเวทีไปสามสิบปีขออนุญาตขัดของนิดนึงนี่เรามีนี่อ้าวนี่ขอสำเนียงด้วยขอสำเนียงด้วยครับสำเนียงสวัสดีพี่นัทข้าวน้อยวันนี้กัมกัมมินใช่ไหมไม่ใช่กัมมินขอสำเนียงด้วยสำเนียง ลูกกะบังพอนทุกกระเนียจ้าสวัสดีพี่พิงทีมงานทุกคนให้ให้เขาเท่าไหร่บอกว่าให้เขาเท่าไหร่ให้เท่าไหร่ให้เท่าไหร่เต็ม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 ี่็มเต็เต็มเต็มเตอมเ่็มเตพมเต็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 มเตอมเ่็มเต็เต็มเ็มเต่าเต็เต็มเระเตาเต็มเต็มเตมาเตเต่เ็มเต็เต็มเเต็มตเเเต็มเต็เเเ็มเต็มเต็มมเเ อ๋อพี่เจ้าอะแล้วอะแังนู้นนั่นฝังนู้นสี่คนนี่ทางนี้อร่อยนะแบบนี้อร่อยกว่าเยอะหลายหลายคนอาจจะไม่คิดครับว่าเราอ่ะมีคู่พระคู่นางคู่ใหม่นะครับพระนางคู่ใหม่จูบิ้งไม่ใหมเลยพี่เป็นเต้นจูบเนี่ยไม่เคยแบบว่าไมโครเวฟแบบนี้เลยนะ มีอะไรจะตอบโต้ขมายเราเตรียมมาไหมเห็นเล็งตั้งแต่ตอนสวดแล้วอ่ะามันนั่นคือที่มาของเวียดีนี่ครับทำตื่นเต้นยังไงบ้างการมาแบบร่วมถ้าเป็นครั้งแรกเลยนะมครับครั้งแรกในชีวิตเลยค่ะมันตื่นเต้นยังไงมันต้องแบบเคลียร์คิวขนาดไหนจากพี่โนอาห์นี่ไม่ต้องเคลียร์ขนาดนั้นแต่แต่ตื่นเต้นไม่ไม่พูดไม่ออกเลยยังไงครับพี่พิงค์ครับ กับการที่ไปที่มาของการเขาา้าทามาร่วมในโปรเจกต์นี้อ๋อผมว่าเขาน่ารักดีแล้วผมก็รู้สึกว่าเอออยากให้เขามาร่วมร่วมงานด้วยแบบเรารู้สึกว่าเออคนนี้มีสเสน่ห์นะและตอนที่มาแคสติ้งเขาดูเนี่ยเขาก็เล่นได้ด้วยเรารู้สึกว่าทีแรกเรารูว่าเขามีดีแค่ในใน,ใน,ในคลิปแต่จริงผู้หญิงคนนี้นะครับต้องไปชมเตพพ็มรยนตร์เลยครับแล้วที่สําคัญนะครับมีมีเลิฟซีนด้วยเปล่าก็ไม่รู้เนี่ยต้องตอบโต้มีอะไรตอบโต้ไหนไหมตอบครับผมไอ้บทอยู่ไหนว่าลืมมันแล้ว เขาอยู <G iro entender it> ่ในรถครับอยู่ในรถอย่างนี้ให้พี่ดี่ขาจะได้ดู